เรียนเชิญคุณปูสักปูสนันทิสาโูสิลิกขอกราบเรียนเชิญครับ

จารลงเจบ้านหมู่นะครับประธานก็าเรีเชิญคุณเกษมศิริปุลปังคุณวัชรศิรินาคารเขาเรียกเชิญทั้งสามท่านครับ